สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านผมทอมมี่ธีรธรรม Thammasri จากพ่อมดรถยนต์ครับวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับมาดู Porsche สองรุ่นครับรุ่นแรกครับคือตัว Porsche ไนน์ หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ตัวที่สองครับคือ Porsche Cayenne ครับคือเนื่องจากรุ่นพี่ของผมนะครับชื่อว่าพี่แบงค์มาจากช่อง PowerBlankCH Channel ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะครับกำลังสนใจรถสองรุ่นนี้อยู่แต่ไม่แน่ใจว่าจะเลือกคันไหนดีเพื่อเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเขาครับพี่แบงค์ก็เลยวานให้ผมมารีวิวให้ดูครับว่าสองรุ่นนี้มีลักษณะการใช้งานแตกต่างกันอย่างไรดีไซน์เป็นอย่างไรนะครับผมแต่ในวันนี้นะครับผมจะไม่ได้เจาะรายละเอียดลึกสักขนาดนั้นนะครับเหมือนคลิปอื่นๆที่ผมเคยทำมานะครับก็คือเป็นการแบบพาชมนะครับรอบคันแล้วก็ลองขับดูครับเพื่อดู feeling เฉยๆนะครับเผื่อคุณผู้ชมท่านใดก็กำลังสนใจอยู่เช่นเดียวกันนะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับกำลังสนใจสองรุ่นนี้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ไนน์ หนึ่ง หนึ่ง หรือว่าตัว Cayenne ก็ตามและอยากให้ผมรีวิวแบบเจาะลึกนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแต่เพื่อไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยครับ
โอเค สวัสดีครับทอมมี
สวัสดีครับพี่แบงค์ค่รับ
โอ้ตอนนี้ผมก็อยู่กับทอมมี่พ่อมดรถยนต์เรียบร้อยแล้ว พอดีอย่างที่พี่แบงค์โทรมาคุย พี่แบงค์ก็อยากได้อยากจะได้แบบ ปอร์เช่สักคันนึงเนี่ยไว้ขับไปรับสาว ทีเนี้ยมันมีอยู่สองรุ่นในใจ พี่ก็มองไปที่ Cayenne ดีหรือเปล่า หรือว่าแบบอยากจะในวันๆดีหรือเปล่าทีเนี้ยพี่ตัดสินใจไม่ถูกจริงว่ะ วันนี้เลยต้องมาขอคำปรึกษาจากทอมมี่พ่อมดรถยนต์หน่อย
ได้เลยครับพี่แบงค์ได้เลยครับคือโห
เออ
Porsche นี่ที่พี่แบงค์เอามาสองคันนี่บอกเลยว่าน่าสนใจทั้งคู่เลยนะ
น่าสนใจทั้งคู่
คือโหน่าสนใจทั้งคู่เลยครับก็ตัว Cayenne กับตัว ไนน์ หนึ่ง หนึ่ง เนาะถ้าเน้นจำนวนนะครับพี่แบงค์ก็ Cayenne ก็ตอบโจทย์ครับเพราะว่ามีทั้งแถวหน้าแถวหลังก็ได้ประมาณ
เออ
สามสี่ คนเลยอ่าตามคอนเซปต์เลยใช่
โอ้โห ได้อยู่
เน้นเยอะ
เออเน้นเยอะ
ใช่แต่ถ้าเป็น ไนน์ หนึ่ง หนึ่ง ก็ได้คนเดียวจริงๆแล้วเพราะว่าจริงๆมันก็มีเบาะหลังให้
มันมีเบาะหลังด้วยเหรอ
ใช่ครับมีเบาะหลังครับ
เฮ้ยพี่เข้าใจว่าจริงๆแล้วมันนั่งได้แค่คู่หน้าสองคนเองนะ
คือที่พี่แบงค์พูดก็ไม่ผิดครับคือจริงๆมันก็นั่งได้แต่ด้านหน้าแหละครับเพราะว่าเบาะหลังอ่ะคือมันมีให้ถ้าเปิดประตูดูคือมันก็มีแหละแต่ว่า
เออ อ่า
นั่งได้หรือเปล่ามันก็แบบอีกเรื่องหนึ่งเนาะ
อ๋อ
ใช่ใช่
ก็แบบว่าไซส์เล็กไซส์ยาวแล้วกันนะ
ใช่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 
อยู่ที่ไซส์ประมาณนั้นนะเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าอย่างเงี้ยพี่จะรบกวนทอมมี่ พาไปดูข้างในหน่อยได้ไหมว่าอันไหนมันน่านั่งน่าขับมากที่สุด
ได้สิครับพี่แบงค์อ่ะให้พี่แบงค์เลือกเลยแล้วกันว่าเอาคันไหนก่อน
เอางี้กันผมเน้นจำนวนกันไป Cayenne อะไรดีกว่ามาโอเคทอมมี่พามาหน่อย
ได้งั้นไป Cayenne ก่อนครับได้ครับ โอเคครับพี่แบงค์เดี๋ยวมาดูกันภายในเนาะว่าเป็นยังไงเนาะ
โอเค โอ้โห
อ่ะแต่ก่อนอื่นนะพี่ก่อนพูดถึงภายในเนาะคือมาพูดถึงราคากันแล้วกันเนาะเผื่อพี่แบงค์แบบกำลังจะซื้อเนาะ
เออสนใจ
ประมาณหกล้านเจ็ดขึ้นไป
อ๋อ
นะครับแต่จะสตาร์ทประมาณหกล้านเจ็ดหรือว่าเจ็ดล้านก็ได้
เฮ้ยไม่แรงมาก
ใช่ใช่แต่ที่พี่เห็นอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว Cayenne หรือว่าตัว nine one one นะ
อืม
คือแบบ Porsche เขาจะเป็นสไตล์ว่าถ้าคุณอยากได้ option เพิ่มอยากได้ระบบอะไรต่างๆเพิ่มอ่ะคุณจะต้องเพิ่มเงินเข้าไปอีกถ้าเฉลี่ยโดยรวมก็อาจจะบวกไปอีกสามล้าน
โอ
ใช่
้
อ่าแต่เราต้องทุ่มใช่ไหมพี่เพื่อการลงทุนของเราใช่อ่าใช่
อ๋อโอเคตาม power bank สไตล์อะ
ใช่ใช่ใช่ครับคือมันก็จะมีแบบพวกอ่ะเบาะระบบความปลอดภัย blind spot sunroof moonroof อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
อ่าฮะ อ๋อเหรอแล้วอย่างคันนี้คันนี้เขาอันอันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
อันเนี้ยคือถ้ามันเปิดไม่ได้ครับพี่คือมันจะเรียกว่า moonroof ครับ
Moonroof
อ่า
เออพี่เคยได้ยินแต่ว่าสลูป อ๋อคือคือถ้าเปิดไม่ได้เขาก็เรียกว่า
<laughs> ใช่
moonroof ใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดมันเปิดเปิดแบบรับลมอะไรได้เลยเขาก็คือเรียกว่าสลูปใช่ป่ะ
ถูกต้องครับถูก ซันรูฟใช่ครับ
อ๋อนี่ที่พี่บางเพิ่งรู้นะเนี่ยแล้วตัว Cayenne เนี่ยมันมีอะไรที่มันโดดเด่นบ้างเนี่ยให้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 พี่ดู
ครับ โห Cayenne นะครับพี่บอกเลยว่าจุดเด่นของเขาแน่นอนคือหนึ่งเป็นรถ เอส ยู วี ที่กว้างมากๆเลยครับคือ
เออ
คือพี่เห็นจากข้างนอกแล้วอ่ะคือมันดูใหญ่มากพอเรามานั่งข้างในเนี่ยก็คือดูใหญ่เช่นเดียวกันคือบางคันมันจะดูแบบเอ้ยข้างนอกดูใหญ่ข้างในแคบอะไรแบบเนี้ยแต่นี่คือแน่นอนว่าสบายๆเลยครับคือข้างในเนี่ยคือแบบมันดูแบบ
เออ เออ เออมาก
ไฮเทคมากเลยนะพี่คือมันในเรื่องการขับขี่ระบบการขับขี่ต่างๆครับจะเป็นแบบ on-road คือบนถนนปกติหรือสมมติถ้าเราอยากจะไปลุย
อ่าฮะ เออ
ออฟโรดสมมุติเราอยากไปแคมปิ้งไปป่าได้ครับได้ครับสบายๆเลยครับ
อ๋อคันนี้ลุยออฟออฟโรดได้ด้วย คือมันต้องทำยังไงอ่ะ
คือมันจะต้องปรับโหมดของมันครับคือแบบระบบต่างๆอยู่ตรงเนี้ยหมดเลยครับ
อ่าฮะ อ๋อ
คือเราสามารถเซตได้มันก็มีหลายระบบครับพวกระบบความปลอดภัยหรืออะไรแบบนี้ด้วยครับแต่สมมติถ้าพี่แบบไม่ได้ลุยป่าเนาะขับในเมืองเป็นหลักก็ใช้ตรงนี้ก็พอก็ได้ครับ มันก็จะเป็นโหมดสปอร์ต super sport นะครับ S Plus ก็ได้ครับ Individual นี่คือเราก็เซตเองอะเนาะอะไรเงี้ยโดยประมาณนะครับเนี่ยครับมันก็คือหน้าจอนี้
อ๋อ อ๋อขับแบบสปอร์ตก็ได้ด้วยนะ
นะครับ ใช่ Sport Plus นี่คือแบบสมมติพี่อยากจะหนีใครพี่
คือ
Sport Plus หนีได้เลย
บืดปาได้เลย
โอ้โหคันนี้แรงมากครับ
เออ
คือปกติถ้าพูดถึง เอส ยู วี อะพี่คือมันจะดูแบบเฮ้ยรถมันอาจจะไม่แรงมากนักไงอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี่ยคือแบบโอ้โหมั่นใจได้เลย
เออว่า
โคตรแรงเลยพี่
จริงเหรอ
ใช่ใช่
มันเป็น เอส ยู วี ที่แรงแบบ
ใช่โอ้ย แรงแรงเลยแรงแรงมากๆแรงมากๆครับแต่
super sport เลย เหรอ
nine one one เนี่ยแรงกว่าอีก
จริงเหรอ
อ่า
เฮ้ยชักสนใจแล้วอ่ะ
<laughs>
เออ
ไปดูไหมพี่
มาทำพี่พาพี่ไปดูหน่อย
ได้ไปดูกันไปดูกัน เอ้ยแป๊บนึงครับพี่แบงค์พี่แป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงคันนี้นะครับพี่แบงค์คือเขาจะมีระบบแบบปิดให้
ฮะฮะ ทำไมอ่ะ อ๋อ
คือคือเราแบบแค่อย่างนี้นะครับนี่แล้วมันจะล็อกเข้าไปข้างในนี่ครับอ่า
อ๋อมันจะดูดเข้าไป
ใช่มันจะแบบรักษาหน่อยแล้วแบบดูเท่หน่อยอ่า
อ๋อเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไปดูในวันวันกันดีกว่านะเออเดี๋ยวก่อน
จัดไปครับ
ในวันวันนี้ไม่ได้ดูดอย่างนี้อ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูกันอ่า
อ๋อไปดูไปดูงั้นเดี๋ยวไปดูในวันวันกัน
ครับผม มาดูกัน nine one one ครับนี่อย่างเท่ครับ
โอ้โห อันนี้ถ้าถ้าพี่แบงค์จะก้มดูนี้ต้องแทบนั่งลงไปเลยนะเฮ้ยทำไมมันต่ำเตี้ยเลี่ยดินขนาดนี้วะ
<laughs> ได้ครับ ใช่ครับมันจะเป็นแบบทรงสปอร์ตพี่แต่นี่อยากให้ดูอย่างหนึ่งก่อนคือการสตาร์ทรถพี่
ครับ เออ
ให้รู้เลยว่าเราอยู่นี่ เออให้รู้ไปเลยว่าเราอยู่เรามานะครับ
เออ เรา
<laughs> ดังมากครับดังมากครับ
เอออ๋อ มันมีข้างหลังนั่งได้จริงๆนะ
ใช่ครับข้างหลังเนี่ยครับมันนั่งได้ครับแต่ คือมันมีให้อย่างที่พี่บอกแหละแต่ว่ามันจะนั่งได้หรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะส่วนใหญ่ก็อยู่ตรงนี้แหละครับสีนี่เห็นว่า
เอออีกเรื่องหนึ่งนะ
mood and tone
เออว่ะสวยว่ะข้างในมันแบบ
ต่างกันเลยใช่ครับ
โคตรแจ่มเลยอ่ะ
เท่มากครับสีแดงทั้งหมดเลยสปอร์ตจ๋าๆเลยครับและคันนี้คือมันจะดีอย่างถ้าพูดถึงการขับแบบ spoil ก่อนแล้วกันนะพี่คือว่าแบบมันคือมันต่ำกว่าเนาะมันก็จะเกาะกว่ามันก็จะซิกแซกซ้ายขวาเหมาะกับในเมืองมากกว่า
ครับ เออ คือมุดได้มุดได้ว่าเถอะเออ
ใช่ใช่สนุกใช่ใช่ครับแต่แรงจัดเลยครับคันนี้แรงจัดเลยครับแค่ฟังจาก
เสียงท่อ
เสียงท่อก็รู้แล้วว่าของจริงเลยครับ
โอเคแล้วไอ้แผงนู่นมันอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยนี่
จริงๆครับ
มันรถหรือเครื่องบินนะเนี่ย
<laughs> ใช่ก็ไม่แปลกนะครับที่จะคิดแบบนั้นพี่แต่นี่ก็เป็นพวกระบบควบคุมต่างๆนะครับก็จะเหมือนกับตัว Cayenne แหละครับแต่ก็คือแบบถ้าดู
เออ
Cayenne มันอาจจะดู option มันเยอะกว่าเนื่องจากมันเป็น เอส ยู วี เนาะมันก็จะแบบ
อ่า แต่คือเขาก็ก็คือตระกูลเดียวกันก็จะคล้ายๆกัน
อเนกประสงค์กว่า ใช่ครับ ใช่ครับทรง mood and tone แบบ option อะไรเงี้ยครับก็จะคล้ายๆกันครับ
อื ม
แต่ราคานี้ก็จะสูงกว่าเนาะเพราะแน่นอน nine one one มันเป็นแบบโอ้โหพี่แค่พูดถึง nine one one ก็แบบจะล่อไปเป็นแบบสิบล้านเลยโดยประมาณ
อืม อ๋อสิบอัพไปใช่ป่ะเอางี้แล้วกันน้องมี่พี่นั่งอย่างเงี้ยเมื่อย
ใช่ <laughs>
พี่อะสนใจภายในมากแล้วด้วยความที่ว่าพี่เป็นผู้ชายไซส์ใหญ่แล้วกัน
ครับ
เออพี่ก็อยากจะลองเข้าไปนั่งดูแล้วก็ให้ทอมมี่พาพี่ไป test drive คันนี้หน่อย
ได้เลยพี่ได้เลยโหยินดีเลยครับมา
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่อ้อมไปนั่งฝั่งนู้นเลยนะ
ได้จัดไปครับ
โอเคครับ อ่ะตอนนี้เราก็อยู่มาบนรถแล้วใช่ป่ะ
ใช่ครับพี่แบงค์ครับ
โอ้ยแอร์เย็นนะใช้ได้เลยเออเมื่อกี้ร้อนเลยแต่ขึ้นรถแล้วเราก็ต้อง
โอ้สบายเลยครับสบายเลยครับ <laughs> คาดเข็มขัดครับแน่นอนเพื่อความปลอดภัยครับพี่อ่า
ใช่ไหม โอ้โห ทอมมี่นี่ไม่พลาดเลยนะไปก่อนพี่เลย นี่แหละครับมืออาชีพตัวจริง
<laughs> ครับ <laughs>
<laughs> อ่ะทีนี้ ทอมมี่ลองพาพี่แบงค์ไป test หน่อยสิว่าแบบไหนมันวันนี้มันแบบว่า
อ่าได้ครับ
เอ่อเหมาะสมกับราคาสิบกว่าล้านยังไง
ได้เดี๋ยวเรามาดู feel กันละกันเนาะ
ครับผม
โอเคครับไปนะครับอย่าง ที่พี่นั่งดูนะพี่ก็รู้สึกได้เลยว่ารถมันจะค่อนข้างต่ำนะครับซึ่งมันปกติอยู่แล้วนะครับ
เออ คือสไตล์สปอร์ต
ปกติใช่ครับ
โอ้ย โอ้ย
พรีวิวพรีวิวเล่นๆครับ
โอ้โห โห นี่จากศูนย์ถึงเท่าไหร่เนี่ย
ศูนย์ถึงร้อยคันนี้นะพี่แบงค์คือแบบประมาณสี่วิเองครับโดยประมาณนะโดยประมาณถ้าแบบเป๊ะๆนะก็คือ
โอ้โห
สี่จุดสี่ ครับโดยประมาณนะครับ
คือถ้าสมมุติว่าพี่จะขับ
คือพี่นับหนึ่งสองสามสี่ถึงร้อยละ
โห
ใช่ครับ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับใช่
โห
แรงไหมแค่เมื่อกี้ก็รู้แล้วครับผมยังโอ้โหสนุกเลย
โอ้โห ทอมมี่สนุกพี่ตกใจเฮ้ย แล้ว อันเนี้ยมันอะไรเนี่ยลานนักบินอะไรไปหมดเลยเนี่ย
<laughs> คือแบบ
เยอะแยะไปหมดเลย
คันนี้นะครับพี่แบงก์ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้แหละพวก option พวกอะไรทั้งหลายครับมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับพี่แบงค์เคยถามทอมมี่เนาะก็คือว่าแบบเอ้ยมันไปแบบออฟโรดได้หรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้เนาะ
อ่าฮะ เออ เออ
คือเอาจริงๆอ่ะไม่ค่อยแนะนำนะครับ
เออ
เพราะว่าหนึ่งคือ
เขาสไตล์สปอร์ตของเขาอยู่แล้วใช่ไหม
อ่าใช่ครับแล้วแบบบางทีมันก็จะรู้สึก เสียดายสมมุติถ้ามันเกิดอุบิเหตุเนาะแต่คือถ้าเราอยากจะทำจริงๆนะครับมันก็คือตรงปุ่มเนี้ยครับมันจะมีสองอันเนาะอันนี้คือมันยกแบบตัวรถให้มันสูงขึ้นหน่อยหนึ่ง
เออ อ๋อ คือถ้าสมมุติว่าเราเจอเนินสูงสูงเจอไอ้ทางที่มันแบบลาดลาดแบบเยอะๆต่างระดับเยอะๆแล้วกัน
ครับ อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วอ๋อเราใช้ปุ่มนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เฮ้ยทอมมี่แล้วอันนี้อะไรอะปุ่มนี้มันคืออะไรอะมันคือแว่นตาเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ครับพี่อันเนี้ยคือท่อครับอย่างที่พี่แบงค์เห็นเนาะได้ยินเสียงเนาะตอนสตาร์ทรถมาเสียงมันจะบึ้มบึ้มเลยนะครับอันเนี้ยเราก็สามารถเซตได้เหมือนกันครับ
เออ เออ รอ
ใช่
กดแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยกดเลยเหรอพี่
เฮ้ย เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งพี่เพื่อความปลอดภัยเออไปก่อนไปก่อนเออเพื่อความปลอดภัยครับเพื่อความปลอด
อ๋อเหรออ๋อเราต้องปิดก่อนนะ โอ้ยผมเนี่ย โอ้ยใจเย็นโอ้ยตกใจหมดเลย
<laughs>
โอ้
แต่แต่พี่เห็นนะ
จะจะจะเหยียบก็บอกกันบ้าง
<laughs> คือเมื่อกี้เร่งนะพี่เห็นว่าแต่ผมเหยียบเบรกแป๊บเดียวเลยหยุดเลย
เออ
นะครับอ่าเอาอยู่
คือประสิทธิภาพช่วงล่างเขาแบบ
ใช่เอาอยู่ครับเอาอยู่ครับมั่นใจได้ครับพี่จะพาสาวไปไหนก็ตามครับจะรีบแค่ไหนก็ตามนะครับโอ้โห
แจ่มมาก เออคือ
มั่นใจได้ครับความปลอดภัยแต่ก็อย่างบอกคันนี้มันเตี้ยครับมันต่ำครับช่วงล่างเนาะมันก็เลยแบบซิกแซกเกาะถนนได้ดีกว่าครับได้ดีมากได้ดีมากเลยครับ
อ๋อ อ๋ อ คือถ้าถ้ารถเนี่ยถ้ายิ่งยิ่งความเตี้ยมันจะ
คือมันสมดุลนะครับมันสมดุลมากขึ้นใช่ใช่ครับโดยเฉพาะตอนเข้าโค้งหรืออะไรแบบเนี้ยครับพี่แบงค์
สามารถ เออเกาะถนนได้ดีกว่า แสดงว่าถ้ารถที่มันมีเอ่อความสูงที่สูงกว่า
ครับ
มันก็จะมีอาการที่สามารถโคลงได้มากกว่า
ถูกต้องครับถูกต้องครับแต่ก็อยู่ที่โครงสร้างของรถด้วยนะครับอันนี้ผมแค่เปรียบเทียบในกรณี
อ๋อ
nine one one กับตัว Cayenne เนาะเพราะทรงมันแตกต่างกันเลยนะครับแต่ไม่ได้แปลว่า Cayenne มันจะแบบโค้งมันจะโยนนะไม่ใช่นะครับ
อ๋อ เออ
แต่แค่แบบเปรียบเทียบระหว่างสองคันนี้
เออสองคันนี้เฉยๆใช่ป่ะ
ใช่ซึ่ง standard มันก็สูงอยู่แล้วสูงมากๆเลยนะครับ
เออ เฮ้ยคิดไม่ผิดนะที่วันนี้เรามาปรึกษาช่องพ่อมดรถยนต์เนี่ย <laughs> เออใช้ได้ใช้ได้งั้นอย่างเงี้ย
<laughs>
ชักเริ่มตัดสินใจพอได้บ้างละ
อ่า
เออ
พี่แบงค์อยากลองขับไหมอ่า
เออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพี่แบงค์ว่า จะลองขอทอมมี่ลองขับดูบ้างได้ไหม
ได้เลยครับพี่เพราะยังไงก็ตามครับผมก็จะบอกเสมอว่าก่อนที่เราจะซื้อรถสักคันหนึ่งอ่ะเราต้องลองขับเองครับเพราะ feeling แต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่ละ
เออ อ๋อคันนี้นี่ราคาตกประมาณอยู่ที่เท่าไหร่นะ
ได้ได้ จะประมาณสิบสองครับโดยประมาณสิบถึงสิบสอง
สิบสองสิบถึงสิบสองล้านโดยประมาณนี้นะงั้นเดี๋ยว
ครับ อ่า
พี่ขอลองขับนิดนึงแล้วกันนะ
โอ้ได้เลยพี่ยินดีเลยครับ
งั้นเดี๋ยวทอมมี่ลงตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ได้ผมรอได้ครับพี่สบายสบายครับ
อ่าเดี๋ยวพี่ไปลองขับให้นะ
ได้ครับผมได้ครับ
เอ้ย <laughs> และแล้ว ในวันวัน ก็ เสร็จเรา เฮ้ยเฮ้ย พ้นแล้วเว้ย <laughs> ทอมมี่ วันนี้พี่แบงค์อะขอยึดรถไป รับสาวเลยนะ นัดน้องกิฟเอาไว้ <laughs> ขอยืมไปวันหนึ่ง สำหรับเพื่อนๆเนี่ย ชอบใจคันไหนระหว่าง Cayenne กับ nine one one ก็ลองคอมเมนต์ดูข้างล่าง แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับช่อง PowerBlank Channel แล้วฝากช่องพ่อมดรถยนต์ของน้องทอมมี่ไว้ด้วย